แก้มากี่รอบแล้วนะคะ
สองรอบค่ะ
แล้วตาเดิมมันเป็นยังไงคะ
ตาเดิมมันพังมากเลยค่ะ เพราะว่ามันสูงเกินไปค่ะ ก่อนทำมันแบบตามันหลบในอะค่ะ ก็เลยอยากทำ แล้วพอทำมามันก็รั้งตรงตาค่ะ รอบแรกสูงกว่านี้อีกค่ะ
ฮะ
ใช่ ตรงเกือบคิ้วเลยค่ะ
โอ้แล้วอันนี้เอาลงไปแล้ว
เอาลงไปแล้วได้นิดเดียว
อ่าฮะ
ค่ะ มันรั้งแล้วมันก็ปวดกล้ามเนื้อตาตรงเนี้ยค่ะแล้วมันก็สูงไปลืมตาไม่ขึ้น
เหรอ แล้วทำไมมาเจอหมอพีได้
ก็เห็นใน TikTok บ้าง เห็นคนที่แบบไปแกล้ง แล้วหนูก็เลยมาส่องส่องเฟซดู ก็มาหาดูว่าแบบคลินิกไหนที่แบบดีอย่างเงี้ย
อ่า อ่า
เห็นรีวิวอะไรแบบเขาแก้ได้จริงอะค่ะ จากแบบสูงๆลงมาเล็กๆอะค่ะ
อ่าอ่า
หนูคิดว่าแบบหมอจะทำได้
การลืมตามันแบบปือๆเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ ปกติหนูเป็นคนแบบตาเล็กอยู่แล้ว แล้วไปทำแบบชั้นตามันสูง
เดี๋ยววันนี้อยากลดขนาดชั้นตาหรือว่าอยากทำอะไรนะคะ
ลดขนาดลงค่ะ
ลดขนาดลงเนาะ
ค่ะ ไม่กลัวแล้วค่ะสามรอบแล้ว
ไม่ โอ้โห
รอบที่สาม
สู้ตายเลย
สู้ตายค่ะ
ตอนนี้คือเราไม่ชอบตานี้ยัง
มันสูงเกินไป หนูอยากได้แบบเล็กลง
อืม ปกติเราแต่งตาปะคะ
ไม่แต่งตา อยากแบบหน้าสดมันก็แบบไม่สูงอย่างเงี้ย
ไม่หรอกเพราะเราอาจจะไม่เป็นคนไม่แต่งตาด้วยไงเราอาจจะอาจจะดูแปลกแต่ถ้าเป็นคนที่แต่งตาอาจจะชอบแล้วเราเคยสังเกตไหมว่าตาดำสองข้างเราไม่เท่ากัน
ใช่ไม่ชินค่ะ อืม ค่ะ
นั่นแหละคนส่วนใหญ่ตาดำสองข้างไม่เท่ากันเพราะว่ามีภาวะเรื่องกล้ามเนื้อตาอ่อนแรงคือมันห่างกันนิดเดียวมันก็เลยทำให้ดูไม่ชัดแต่พอเรามีชั้นตาขึ้นมาเสร็จปุ๊บเนี่ยมันจะยิ่งทำให้เห็นชัดขึ้นว่าตัวตาดำเราไม่เท่ากันถ้าเราตาชั้นเล็กหรือว่าตาแบบหลบในหรืออะไรเงี้ยเรายิ่งมองไม่เห็นเลยถ้าดูจากเบื้องต้นนะตอนนี้ที่ยังไม่ได้วัดนะฮะเราเห็นเราเรามีการเห็นของการขยับตาอะไรเงี้ยกล้ามเนื้อเราพอมีแรงอยู่ในการที่จะทำให้ประสบความสำเร็จที่ทำให้ชั้นตาดูธรรมชาติได้
ค่ะ
แต่ประเด็นหลักก็คือว่าเมื่อเมื่อเราต้องการชั้นตาที่ธรรมชาติขึ้นหมายความว่าเราต้องลดขนาดชั้นตาลงหนังตาต้องลงมาปิดเยอะขึ้น
ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นโอกาสที่จะตัดหนังตาโดนแผลเดิมจะน้อยเพราะเราต้องการเหลือหนังตาให้ลงมาปิดทำให้ชั้นตาดูธรรมชาติขึ้นส่วนของเราถ้าดูจากเบื้องต้นนะตอนนี้กล้ามเนื้อตาเรามีแรงในการที่จะทำอยู่แล้วแล้วก็ประสบความสำเร็จค่อนข้างสูงแต่เรื่องแผลอย่างเดียวที่ผมอาจต้องบอกเผื่อไว้ก่อนแล้วก็ประเมินในการผ่าตัดอีกทีหนึ่งถ้าสามารถตัดได้ยังไงทุกอย่างก็คือโอเคเลยถือว่าเป็นผลดีเลยครับผม
ค่ะ ครั้งที่สามหนูแบบมั่นใจหมอพีมากแบบต้องลงต้องแก้ลงมาได้อะไรประมาณเนี้ย
ครั้ง ยินดีค่ะเดี๋ยวผมจะทำให้ให้เต็มที่ที่สุดแล้วก็ออกมาสวยแล้วก็ได้ตามที่เราต้องการมากที่สุด
ได้ค่ะ
แก้ไปแล้วเป็นไงบ้างครับ
ชอบมากค่ะดูเด็กลงกว่าเดิมที่แรกก็คิดแบบว่าคิดว่ามันจะลงมาได้ไม่ไม่เท่านี้อะแต่นี่แบบลงมาได้เยอะมากพอใจมากเลยค่ะ
คือตอนแรกจากการประเมินดูเหมือนไม่ยากมากเพราะเนื่องจากว่ารอยเดิมของน้องคือดูมีกำลังเพราะเพราะเพราะแผลเดิมของเขาดูเหมือนมีเหมือนเหมือนเห็นเป็นแววตาของเดิมอยู่เพราะฉะนั้นกล้ามเนื้อเขาเลยน่าจะมีแรงอยู่แต่พอเอาเข้าไปจริงๆพอปลดทุกอย่างที่เป็นพังผืดของเขาเดิมออกหมดนะฮะกลายเป็นแบบตาซ้ายเขาลืมแทบไม่ขึ้นเลยใช่ไหมฮะรู้สึกหนักๆเลย แล้วก็ข้างขวาจะลืมได้ประมาณครึ่งเดียวแต่เนื่องจากว่ากล้ามเนื้อที่เราไปเลาะพังผืดอะไรค่อนข้างดีแล้วก็น้องให้ความร่วมมือค่อนข้างดีแล้วก็ไม่ได้ตื่นตกใจกลัวเลือดก็เลยไม่ได้ออกเยอะการทำทุกอย่างก็เลยค่อนข้างราบรื่นดีแล้วพอปลดกล้ามเนื้อขึ้นไปเสร็จปุ๊บเนี่ยแล้วทำกล้ามเนื้อให้น้องไปก็เลยทำให้ตาของเขาเนี่ยลืมตาได้มากขึ้นแล้วก็เหมือนที่เราคุยกันว่าถ้าเกิดน้องเขาสามารถตัดแผลเดิมเขาได้คือหนังตาเขาหย่อนลงมาจนแบบว่าสามารถตัดแผลเดิมเขาได้การลืมตาเขาจะยิ่งแบบสบายมากขึ้นไปอีกแล้วบังเอิญในเคสของเขาโชคดีครับคือหนังตาเขาหย่อนมาจนถึงสามารถตัดแผลเดิมเขาได้ก็เลยได้กลายเป็น ชั้นตาที่เหมือนเป็นชั้นตาใหม่แล้วก็ค่อนข้างที่จะสมบูรณ์แบบมากขึ้นลืมตาสบายแล้วก็แผลก็เหลือแผลใหม่แผลเดียว
ตอนนี้ไม่รู้สึกหนักแล้วรู้สึกแบบลืมกว้างมาก
แสบแสบแผลหรือว่ามีอะไรไหมคะ
ไม่แสบเลยค่ะ
มาถึงตอนนี้เชื่อเชื่อ
ค่ะ
ค่ะ
หรือยัง
เชื่อแล้วค่ะเพราะว่าแบบหนูอะเลือกไว้สองคลินิกใช่ไหมแต่ว่าหนูแบบดูคำพูดแบบคุณหมอพีอย่างเงี้ยเขาพูดแบบมั่นใจมากว่าหนูแบบต้องลงมาได้แน่ๆอะไรประมาณเนี้ย หนูก็เลยแบบเลือกแบบตัวเลือกมันมีสองคลินิกใช่ไหมหนูเลือกหมอพีจองเลยค่ะ
ครับดีใจครับที่ชอบ
ค่ะ
ครับดีครับ
ค่ะ